คุณนะพี่น้องทุเรียน ทุเรียนหน้าหนาวพี่น้อง <laughs> หน้าหนาวกินทุเรียน เลือดสมันแกนมันหักออกจากกันพุ่นน่ะ มันหนาวอีหลีเด้ คนละงึดละงอออสเตรเลียไหมมองเห็นชัดบ่จ้ะ มองไม่เห็นก็แล้วแต่เธอนะเอายายชมมองเห็นคนเดียวก็พอเอาเพอยายชมคนจริงไงพุ่นน่ะ โอ้ อืม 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 เลือดสมันแกน เนื้อไก่ฉีก แซ่บ อืม เลิศ อืม แฟนคลับว่ายายทำไมกินอะไรอร่อยอร่อย ก็มันแซ่บนี่เนาะ อืม อืม มันแซ่บ หนาว หนาวแห้งหนาวหนาว อากาศหนาว เปิดฮีตเตอร์ทั่วบ้านก็หนาว แดดออกทะเลก็หนาว กินอิ่มแล้ว ที่เป็นนางตีดากใส่อันผิงไฟอัน พอเปิดฮีตเตอร์มันก็หนาวนะก็เป็นนางผิงไฟในฮีตเตอร์เอา พี่น้องเอ้ย ข่อยละนาย แซ่บ อืม มา มา แซ่บ หนาวจนขี้มูกย้อย อีหลีเด้ หนาว หนาวแบบแปดสั่นเลยพี่น้อง <laughs> มันเป็นตับสั่นเลย หนาวแบบแปดสั่นแปดส่วนเลยพี่น้องเอ้ย ข้อยละงึดละงอ มันแซ่บ มีแฟนคลับถามว่า ทุเรียนออสเตรเลีย ต่างประเทศอะ แพงไหมยายอะ บ่แพงดอก เพิ่นขายอยู่พี่น้อง แซ่บ กล่องหนึ่งอะ 39 ดอลลาร์ มีอยู่พูนหนึ่ง พูนเคิ่ง คันพูนใหญ่ๆ กับพูนหนึ่ง คันพูนอันน้อยลงมากับพูนเคิ่ง แล้วก็มีกล่องแบบว่า 119 ดอลลาร์ มันสิแบบว่ามีสามพูนใหญ่ๆ